พังหมดอันนี้ของใครอ่ะอันนี้จดหมายสำคัญใช่ไหมมนุษย์ ได้ เอ๊ะผมกำลังอยู่ที่ไหนเนี่ยว้าวแล้วเราเราก็มาถึงที่ไหนวะเนี่ยสวัสดีป้าเป็นไงสบายดีเปล่าเคยเห็นห่านเปล่าแควกไม่เคยเห็นห่านหรือไงฮะ อะไรลุง ว่าไงสบายดีไหมลุงทำไมหัวเถิกงั้นวะน่ะผมอยากเข้าไปจังเลยลุงลุงครับ ลุงครับผมขอเข้าไปหน่อยได้ไหมครับลุงครับ ลุงเอ๊ะอะไรมันติดเท้าหรือเปล่าครับลุง ลุงอะไรติดเท้าหรือเปล่าครับว้ายเชือกรองเท้าหลุดว้าย สวัสดีพี่สองคนมาทำอะไรในนี้น่ะหิวข้าวอ่ะ หยิบเก้าอี้ได้เหรอ <laughs> มึงเจอแน่มึงมึงจะนั่งใช่ไหม นั่ง <laughs> เฮ้ยผมเข้าไม่ได้แล้วว่ะเฮ้ยแอบแอบแอบไม่มีอะไรเจ๊ไม่มีอะไรไปเช็ดโต๊ะต่อไปเจ๊ <laughs> ร้านนี้ต้องพังอุ้ยผ้าของเจ๊เหรอเจ๊มึงลางานเถอะกูหยิบผ้ามึงมาแล้ว <laughs> นี่คือตัวประกันเจ๊มาขอโทษผมซะดีๆเจ๊มาขอโทษผมซะดีๆแล้วผมจะให้ผ้านี้กับเจ๊ว้ายไม่ให้หรอก <laughs> อยู่นี่จ้ะเจ๊จ๋าผ้าอยู่นี่ <laughs> หลบอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> อยู่นี่ <laughs> ไปเลยไม่ต้องมีแก้วกินกันพวกมึงนะ วายวายลูกยาลูกยาลูกยาอย่าทำร้ายผมผมจะเอาแก้วไปทิ้งแก้วนี้ไม่บอกกับร้านลุงหรอกท่อ โอ๊ยจันนั่นแก้วแตกเลยว้าย ทำไงล่ะลุงแก้วแตกงี้ฮะแก้วแตกเป็นเพราะลุงเลยแก้วแตก <laughs> วายไอตูดเปื้อนไอตูดเปื้อนไอตูดเปื้อน <laughs> ไม่อยู่แล้วทีเนี้ยแม่งเทงเปิดประตูด้วยอยากเข้ามาอีก <laughs> เผื่อเข้ามาป่วน <laughs>